ผลเยอะมากเลยครับคืออย่างแรกเลยก็คือเวลาแบบบิดเร็วๆแล้วเรามองอาจจะมองไม่เห็นลูกระนาดในบางครั้งอะเพราะไฟมันไม่ติดก็จะทำให้เราแบบบางครั้งอ่ะก็เสียดสีกันบางครั้งทำให้เราเจ็บตูดได้หรืออาจจะเสียหลักในการลงรถได้ครับ
เออมันสูงเกินไปอืมแล้วแบบมันไปชนในตรงท้ายตรงด้านล่างรถอ่ะมัน
เรียนเวลาเร่งรีบอะค่ะบางทีมันสูงเกินไปค่ะบางทีเออเบรกไม่ทันค่ะก็คนข้างหลังก็อาจจะตกใจด้วยค่ะ
อ่าเวลาที่แบบเราขับรถอะค่ะ เราไม่มองไม่เห็นนะคะทำให้มันกระตุกกระตุก
อยู่ที่บางวันครับบางวันที่เรารีบหรือว่าอะไรเนี่ยแบบอย่างเช่นเขาตั้งหน้าด่านเข้าหรือว่าด่านที่แบบ มันมีแล้วหนึ่งแต่แบบเขาตั้งไปสองสามสี่อะไรประมาณนี้ก็แบบมันมันบางทีมันเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่คิดเห็นเหมือนกันเลยค่ะไอ้ลูกระนาดที่มันเป็นแบบจำลองอะค่ะรู้สึกว่ามันมีขนาดแล้วก็การวางที่ระยะบางทีมันทำให้เราสามารถเกิดอุบัติเหตุได้บางทีมันวางที่เขาสร้างมาแล้วแล้วก็มันมีลูกแบบจำลองลูกระนาดมาอีกมันเลยทำให้รู้สึกว่า รถมันขึ้นไปแล้วอะมันล้อมันบิดได้ทำให้แบบเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วยแล้วก็บางทีเขาตั้งแนวแนวขวางมันทำให้แบบเกิดการทรงตัวที่ผิดพลาดได้
อันนี้คิดว่ามีผลกระทบอยู่นะคะ อย่างเอ่ออย่างทางเข้าหอเก้าอะค่ะ มันจะมีลูกระนาดติดติดกันนะคะ บางทีมันทำให้ เราเบรกไม่ทันแล้วคนข้างหลังมาชนเราได้ค่ะ เพราะว่ามันมันติดติดกันแล้วค่ะ แล้วก็มันก็สูงด้วยค่ะ
ก็แบบโคตรเยอะนะฮะแบบร้อยเมตรมีทีนึงสามร้อยเมตรทีนึงอะไรประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ก็พอดีแล้วนะแต่อย่ามากกว่านี้นะเดี๋ยวรถจะพัง
มีจำนวนที่พอดีแล้วค่ะ
มันพอดีแล้วค่ะ ไม่ได้มากหรือว่าไม่ได้น้อยเกินไป
มากเกินไปครับ บางจุดก็พอดี
คิดเห็นเหมือนกันค่ะว่ามันบางจุดคือมันมันมากเกินไปตามระยะทางของมันรู้สึกว่ามันชิดกันเกิน
มันก็พอดีนะคะ แต่ถ้า ตรงไหนที่ว่าไม่จำเป็นก็ควรที่จะเอาออกหน่อยก็ได้ค่ะ
ควรฮะเอาออกบ้างก็ดีครับผมแบบบางจุดมันเยอะเกินไปอย่างแถว สายแบบ ตรงตรงตึกทีคลินิกเยอะมากเลยฮะ
ให้มันต่ำลงหน่อย ให้มันแบบไม่ให้อันใหญ่เบ้อเร่อเอาลดหน่อยไม่งั้น หนักจริง
มีความสูงมากค่ะเอ่อบางวันเนี่ยรถเนี่ยเอ่อไม่มีลมใช่ไหมคะพอเราขี่ผ่านลูกระนาดเนี่ยมันถึงมันโดนข้างล่างของรถค่ะบริเวณของรถทำให้รถเนี่ยเสียหายค่ะ
มีความสูงค่ะควรปรับให้แบบ เอ่อลดลงนิดนึงค่ะ
มันก็สูงบางจุดครับมันจะบางจุดมากกว่าอย่างเช่นลูกระนาดจำลองมันจะสูงกว่าลูกระนาดที่เขาทำแต่แรกเลยครับผม
สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันสูงเกินไปค่ะเพราะว่าเราเคยเกิดเหตุการณ์ที่ขับอยู่แล้วมันสูงแล้วมันทำให้ของทุกอย่างมันหล่นเพราะมันเกิดการกระแทกแล้วตัวรถมันลอยขึ้นมันก็เลยแบบของทุกอย่างมันหล่นทั้งโทรศัพท์ทั้งของที่ตั้งอยู่รู้สึกว่ามัน สูงเกินไป หลายๆจุดเลยที่สูงเกินไปค่ะ
เอออันนี้คิดว่ามันสูงมากเกินไประระดับหนึ่งค่ะเอ่อบางพื้นที่เห็นว่าแบบนี่รถถ้าถ้าท้องรถมันต่ำมันจะขูดทำให้รถของเราเสียหายได้ค่ะ
ไม่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย
ไม่เคยค่ะ
อ่าปัจจุบันยังครับแต่อนาคตไม่แน่
ถ้าอุบัติเหตุเนี่ยยังไม่เคยค่ะมีแต่ของที่หล่นมากกว่าแล้วก็แบบเกือบเกือบที่จะ หักไม่ได้มากกว่าหักคอรถไม่ได้
อ่ายังไม่เกิดยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะแต่ก็ว่ามีมีแบบลื่นๆหน่อยเพราะว่าแบบมันสะดุดอะค่ะบางทีสีมันจางเกินทำให้ตอนกลางคืนนะคะเรามองไม่เห็นลูกระนาดนะคะ
ก็นั่นนะคะจำเป็นต้องมีค่ะเพราะว่ามันจะเป็นจุดของชะลอรถได้ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ค่ะเพราะแบบ เรารู้ว่า แบบจราจรของ หมอค่ะ
จำเป็นครับแต่ไม่ควรเยอะเกินไป
เราว่ามันจำเป็นในช่วงในช่วงที่ทางมันเป็นทางตรงในระยะยาวค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาส่วนใหญ่คนจะขับรถเร็วแล้วก็ไม่ค่อยจะคำนึงถึง ความเร็วในการขับตามถนนรู้สึกว่าดีแล้วแหละที่เขาสร้างแต่ว่าไม่ควรที่จะสร้างถี่หรือว่าระยะที่มันแบบว่าใกล้ๆกันเกินไป
จำเป็นค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีลูกลูกระนาดเราก็บางทีเราอาจจะขับเร็วเกินไปทำ